สวัสดีค่ะ วันนี้มีข้าวเหนียวมูนนะคะ เป็นข้าวเหนียวมูนสายรุ้งหรือว่าเรนโบว์นั่นเอง ก็จะมีเป็นข้าวเหนียวมูนนะคะ ซึ่งมีหลากหลายสีสันเลย วิธีทำก็ง่ายมากๆ สีชัดแล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ มาดูวิธีทำกันเลย
โดยวันนี้นะคะเราจะใช้ข้าวเหนียวที่ สองร้อยห้าสิบ กรัม จากนั้นก็เดี๋ยวจะแบ่งเป็น ห้า สีนะคะ เราก็นำมาล้างทำความสะอาดก่อน แล้วก็ในช่วงระหว่างล้างเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้ตัวสารส้มค่ะ ซึ่งสารส้มเนี่ยจะทำให้ข้าวเหนียวของเรานะคะ ออกมามีเม็ดใสสวยเลยเวลาที่เราเอ่อทำการหุงเสร็จแล้ว เวลาขัดนะคะ ให้ขัดด้วยความเร็วแล้วก็เอ่อไม่แรงนะคะ เดี๋ยวเมล็ดข้าวเหนียวเนี่ยเขาจะหักค่ะ จากนั้นก็ล้างซาวน้ำไปเรื่อยๆนะคะ พร้อมกับขัดด้วยตัวสารส้มนะคะ เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำที่เราล้างข้าวเหนียวเนี่ยเขาเริ่มใสค่ะ ก็เป็นอันพอ วันนี้ก็ใช้ล้างประมาณล้างพร้อมขัดนะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งค่ะ ค่ะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะก็นำข้าวเหนียวมาแบ่งเป็นส่วนๆตามที่เราชอบ พร้อมกับปริมาณ เอ่อ ตามสีที่เราต้องการนะคะ ในขั้นตอนนี้ถ้าเพื่อนๆไม่อยากแช่ข้าวเหนียวนานนะคะ สามารถใช้น้ำอุ่นค่ะ โดยปกติเราต้องแช่ข้าวเหนียวขั้นต่ำ สี่ ชั่วโมงนะคะ ถ้าใช้น้ำอุณหภูมิปกติ แต่ถ้าเราต้องการเร็วกว่านั้น อย่างวันนี้เราแช่แค่ประมาณ สอง ชั่วโมง ก็จะใช้น้ำอุ่นเล็กน้อยนะคะ ไม่ใช่น้ำร้อน จากนั้นก็ผสมสีผสมอาหารตามที่เราชอบเลยค่ะ ถ้าใครต้องการสีอ่อนๆนะคะ ก็ลดปริมาณสีลงค่ะ พอครบเวลานะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้อุณหภูมิปกติน้ำนะคะ ก็ สี่ ชั่วโมงขั้นต่ำ แต่วันนี้เราเร่งให้เร็วขึ้น เราก็ใช้น้ำอุ่นเล็กน้อย ก็แค่ สอง ชั่วโมงค่ะ จากนั้นก็นำน้ำออกนะคะ แล้วก็ใส่ตะแกรงเพื่อให้น้ำเนี่ยออกมาจากตัวข้าวเหนียวค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะผสมสีนะคะ เพื่อให้เขามิกซ์ มิกซ์กัน ก็คือให้เขาผสมกันค่ะ จากนั้นก็ผสมให้เขา เอ่อ เข้ากันในขั้นตอนนี้นะคะ พอเวลาหุงเสร็จเราก็ไม่ต้องมาผสมกันอีกรอบ แล้วก็ตัวข้าวเหนียวเนี่ยเขาก็จะเป็นสีสันสวยงามตั้งแต่ขั้นตอนนี้เลยค่ะ ค่อยๆนะคะในการคลุกเพราะข้าวเหนียวเนี่ยเริ่มมีความ เอ่อ อ่อนตัวแล้วก็ไม่ทนเท่ากับครั้งแรกค่ะ จากนั้นก็ใส่ เอ่อ ตัวนึ่งค่ะ วันนี้จะใช้เป็นกระติบที่สำหรับนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราจะทำการนึ่งนะคะ ที่ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ โดย ยี่สิบ นาทีแรกเนี่ยเราก็นำข้าวเหนียวเนี่ยแล้วก็พลิกด้านกลับนะคะ เพื่อให้เขาสุกทั่วกันค่ะ แล้วก็นึ่งต่ออีก สิบ นาทีค่ะ ก็จะได้ข้าวเหนียวร้อนๆ สีสันสวยงาม แล้วก็ตัวเมล็ดเนี่ยมีความใสแล้วก็เรียงกันลักษณะนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาเตรียมกะทิค่ะ ซึ่งกะทิเนี่ยที่ไว้สำหรับทำข้าวเหนียวมูนนะคะ จะสำหรับข้าวเหนียวประมาณ สามร้อย กรัมค่ะ ก็จะใช้กะทินะคะที่ สามร้อย มิลลิลิตร กับน้ำตาลทรายค่ะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็เติมเกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ โดยสูตรนี้นะคะเราจะไม่ไปเคี่ยวกะทิค่ะ เพราะเดี๋ยวพอข้าวเหนียวเนี่ยร้อนๆมานะคะ เราจะใส่ขั้นตอนนี้เลยค่ะ แต่ช่วงนี้ก็คือคนผสมนะคะ ให้เข้ากันจนน้ำตาลเริ่ม เอ่อ ละลายนะคะ พอหลังจากนั้นพอตัวข้าวเหนียวของเราเนี่ย นึ่งสุกเราก็นำมาใส่ในส่วนของกะทิเลยค่ะ เราก็ทยอยใส่ตัวข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆนะคะลงไป แล้วก็ให้ตัวกะทิเนี่ยมีความท่วมตัวข้าวเหนียวนะคะ สูตรนี้ก็จะทำให้ตัวข้าวเหนียวมูนของเราเนี่ยออกมาชุ่มฉ่ำค่ะ อย่าใส่ตัวน้ำกะทิน้อยไปนะคะ จากนั้นก็จะทำการคนผสมให้เข้ากันระหว่างตัวข้าวเหนียวแล้วก็กะทิค่ะ แล้วก็ทำการปิดฝาหรือว่าปิดแรปทิ้งไว้ที่ประมาณ สิบ นาที หนึ่งครั้ง แล้วจากนั้นก็นำมาเปิด แล้วก็คนผสมอีกหนึ่งรอบ แล้วก็ปิดไว้ทิ้งไว้อีกหนึ่ง อีกสิบนาทีนะคะ ขั้นตอนนี้จะทำให้ตัวข้าวเหนียวเราเนี่ยดูดซึมกะทิเข้าไปค่ะ นี่นะคะ พอผ่านไป สิบถึงสิบห้า นาทีเราก็มาคนหนึ่งรอบจะเห็นว่าตัวน้ำกะทิของเราเนี่ยหายไปบางส่วน คือเขาถูกตัวข้าวเหนียวเนี่ยดูดซึมไป จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากัน ปิดอีกหนึ่งรอบ ทิ้งไว้อีกสิบนาทีค่ะ
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปทำข้าวเหนียวทุเรียน ข้าวเหนียวมะม่วงราดน้ำกะทิได้เลย เพิ่มจุดขายโดยการเป็นข้าวเหนียวสายรุ้งค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ